ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมตั้มปฏิพัฒน์นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกันในเรื่องของการด้อยค่าของสินทรัพย์นะครับ TAS 36นะครับ การด้อยค่าของสินทรัพย์นะครับ ก็ TAS 36นี่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันก็คือแต่ถ้าซับซ้อนมันก็ซับซ้อนแหละ <laughs> นะครับ มันก็คือเทียบระหว่างราคา book นะครับ แล้วกับ RA นะครับ ไอ้ RA เนี่ยมันก็เทียบระหว่างnet selling price นะครับ กับ value in use นะครับ ก็คือมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดนะครับ มาเทียบกับมูลค่าที่จะขายวันนี้เดี๋ยวเราเล่าเป็นเรื่องแล้วกันเนาะ เล่าเป็นเรื่องดีกว่านะครับ ข้อนี้ก็ได้มาจาก CPA Solution นะครับ ก็น่าจะเป็นข้อสอบจริงๆของที่สอบ CPA กันนะครับ เพื่อนๆที่เอาไว้สอบ CPA TA นะครับ ก็น่าจะเรียนรู้ไว้นะครับ การด้อยค่าของสินทรัพย์ แต่ TA เนี่ยที่ผมดูย้อนๆไปยังไม่เคยออกด้อยค่านะครับ ของ CPA นี่ออกประจำอยู่แล้วนะครับ TA เนี่ยมันจะออกสไตล์อยู่ PPE นะครับการปันส่วนนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มมาออกกันนั้นแล้วเนาะ ไอ้ต้นทุนช่วงนะครับ บัญชีต้นทุนเนี่ย เมื่อก่อนไม่เคยออกต้นทุนช่วงเลย เดี๋ยวนี้มีต้นทุนช่วงนะครับ มีพอยได้มาด้วยนะโอ้โห นะครับ มีพอยได้ด้วยนะครับ มีต้นทุนช่วงนะครับ แบบ FIFO ถัวเฉลี่ยนะครับ ออกมาหมด นะครับ ตีลังกาออกมาเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา ต่อกันนะครับ ในเรื่องของการด้อยค่าสินทรัพย์นะครับ นี่นะครับ การด้อยค่าสินทรัพย์นะครับเขาบอกให้อธิบายความหมายของด้อยค่าสินทรัพย์ แล้วก็มูลค่า RA นะครับ คือคาดว่าจะรับคืน แล้วก็บอกเลยว่าขาดทุนจากการด้อยค่าสินทรัพย์ คือจำนวนนะครับ ที่มูลค่าทางบัญชีเนี่ยนะครับ มันสูงกว่ามูลค่าที่รับคืน คือ ไอ้ทางบัญชีเนี่ยมันใช้ความใส่ใจระมัดระวังเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า มูลค่าทางบัญชีเนี่ยมันสูง นะครับ มันสูงกว่ามูลค่ารับคืนเนี่ย มันก็ไม่สะท้อนงบการเงินเนี่ย มันไม่สะท้อนความเป็นจริงไง นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันคนใช้งบมันก็ดูไปก็ไลบอยนะครับ บอกถึงอายุนะครับ ดูไปก็ไลบอย ก็คือ ดูไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เชิงเศรษฐกิจนะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร มีการตัดสินใจนะครับ และเป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เขาก็อยากให้ปรับนะครับ ว่ามูลค่ามันรับคืนเท่าไหร่นะครับ มูลค่ารับคืนเนี่ยเราก็เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างไอ้มูลค่าขายสุทธิก็คือขายหักต้นทุนการขายนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่า net selling price นะครับ กับมูลค่าการใช้คือ value in use ก็คือ value in use เนี่ยเหมือนเราซื้อเครื่องจักรมาเนี่ย เอาง่ายๆผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่า เอาง่ายๆ เรามีเครื่องจักรอยู่ตัวหนึ่ง เป็นเครื่องพิมพ์ภาพไวนิลนะครับ ถ้าเรายังปริ้นภาพไวนิลเนี้ยต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะพังนะครับ แล้วมันได้กระแสเงินสดเท่าไหร่ต่อปี แล้วเราก็ discount กระแสเงินสดนั้นนะกลับมานะครับ ในมูลค่า I ทับ Y ก็ขอไอผลตอบแทนของตลาดเนี่ยสมมติตลาดให้ผลตอบแทนอยู่ 2%เนี่ยเขา discount กลับมากี่ปีก็ discount กลับมาเขาเรียกว่า value in use นะครับ ไอ้ net selling price เนี่ยก็คือจะขายเครื่องปริ้นวันนี้ นะครับหักด้วยต้นทุนในการขายไอ้เครื่องปริ้นภาพไวนิลเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย 4-5 เมตรเนี่ยเราจะขายเลย นะเราหักต้นทุนในการขายก็คือค่านายหน้าค่าไปส่งเขาสมมติเขาให้ไปส่งด้วยเนี่ย นะครับมันได้ตังค์เท่าไหร่แล้วมาเทียบกัน เราเอาตัวที่มากกว่านะครับสมมติถ้า value in use มากกว่าแล้วก็เอา value in use นะครับ ถ้า net selling price มากกว่าก็เอา net selling price มาเป็นราคาอะไรมาเป็นเขาเรียกว่า มูลค่าคาดว่าจะได้รับนะครับเทียบกับ book value เพราะว่า book value บางทีเนี่ยมันไม่สะท้อนความเป็นจริงเนี่ย ก็คือ book value เนี่ยมันสไตล์มันออกประมาณว่าเราซื้อมาเท่าไหร่จริงไหม แล้วก็มาหักค่าเสื่อมบางทีเราหักอะ เราหักเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยเราไม่ได้หักอัตราเร่งมันก็เสื่อมน้อยนะครับมันก็เสื่อมน้อยแต่จริงๆของมันเสื่อมเยอะ นะครับแต่เราดันหักกันมันเสื่อมน้อยมันก็ไม่ตรงนะครับมันก็ต้องมาเช็คค่าด้อยค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเอาไปประยุกต์ใช้กับไอ้ TAS 16นะครับ PPE เนี่ยเขาถึงบอกว่า cost DP impair ไง นะครับ cost หักด้วยdepreciation นะคือค่าเสื่อมราคาสะสมหักด้วย impairment นะครับก็คือค่าด้อยค่านะครับ ถ้ามีเขาจะเขียนวงเล็บว่าถ้ามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ด้อยค่า เนี่ย36เนี่ยก็คือตรงนี้นี่แหละนะครับ เรามาดูนะครับ เอามาต่อกันนะครับ การด้อยค่านะครับเขาก็บอกเลยว่าผลขาดทุนจากการด้อยค่าเนี่ย นะครับ ก็คือ book value นะครับ เขาเรียก current asset ICA นะครับ ลบด้วย RA นะครับ RA เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า recoverable amount นะครับ ไอ้มูลค่าที่คาดว่าจะรับคืนเนี่ยมันจะเปรียบเทียบกันระหว่างที่ผมบอกไปแค่ net selling price คือราคาขายสุทธิก็คือราคาขายหักด้วยต้นทุนในการขายหรือค่าใช้จ่ายในการขาย เปรียบเทียบกับมูลค่าในการใช้ก็คือมูลค่า present value นะต้องคิดมาเป็นก้อนมันใช้ได้กี่ปี5ปีก็คิดมา5ก้อนนะครับ แล้วก็ใช้ I ทับ Y เนี่ย มูลค่านะครับ ไอ้ปัจจุบันเนี่ยไอ้มูลค่าตลาดนะไอ้อัตราของตลาดนะครับ คิดลดกลับมานะครับเป็นค่า PV นะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบอันไหนอันหนึ่งสูงกว่าก็ใช้อันนั้นนะครับ เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่จะบ่งชี้นะครับ ว่าสินค้าตัวนี้มันเกิดการด้อยค่ามันจะเกิดจากปัจจัยภายในภายนอกนะครับ อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างมาเนาะเราก็เขียนโมโมไป เรื่อยๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกับเราเรียน บริหารนะครับ <laughs> เขียนโน้ตคือจริงๆอ่ะมันจับ trick ได้นิดเดียวมันก็เขียนได้กว้างไปหมดนะครับอะไรมันก็ด้อยค่าได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยข้อ1เขาบอกว่าทีวีจอหลอดกลายเป็นจอแบนก็คือเป็นปัจจัย นะครับเป็นปัจจัยเป็นนวัตกรรมในการผลิตหลอดภาพเนี่ยลดลงอย่างมีสาระสำคัญคือไม่มีใครใช้ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรหลอดแก้วละเพราะว่ามันเอาไปแล้วนะครับมันเกิดการด้อยค่าเหมือนกับมันใช้ได้แหละบอกทีวีเนี่ยมันดูได้ไหมมันดูได้นะครับ มันไม่ได้ผิดอะไรเลยตัวมันเองมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับมันดูได้ไหมมันดูได้อะ หนังอะแต่มันไม่สวยมันไม่คมมันไม่ชัดมันมีเทคโนโลยีใหม่มาพวกนี้เนี่ยจะ ด้อยค่าเนี่ยส่วนมากจะเช็คกับไอ้เนี่ยสินทรัพย์ไม่มีตัวตนกับไอ้ค่าไอ้เนี่ยเยอะมากเลยนะไอ้พวกอุปกรณ์เทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันด้อยเร็วจริงๆเพราะว่าอะไรมันโดน disruption เยอะนะครับ อันนี้ต้องไปเรียนในเรื่องของพวกบริหารนะครับ พวกบริหารเนี่ย MBA เนี่ยก็จะเรียนพวกนี้นะครับ แล้วก็พวก supply chain นะครับ ต่อไปเนี่ยคือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้หนังสือพิมพ์เนี่ย นะครับลดลงไปอย่างมากเลยนะครับก็คือเนี่ยตั้งแต่มีไอ้ iPad มาเนี่ยนะครับ หนังสือพิมพ์เนี่ยเห็นไหมครับ ต้องไปทำสื่อดิจิตอลไปทำเดี๋ยวนี้ไอ้พวกสื่อวงการสื่อเนี่ยโดน disruption ตรงนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักบัญชีต้อง test การด้อยค่านะครับผู้บริโภคคือมันดูได้ไหมหนังสือพิมพ์มันดูได้เหมือนเดิมนะครับมันอ่านได้เหมือนเดิมแต่มัน เขาไม่นิยมอ่ะเขาไม่ใช้กันนะครับเขาไม่นิยม มันก็ พอคนมันไม่ให้ค่าผมพูดงี้กันแบบประมาณว่าสไตล์ว่าคนมันไม่ให้ค่าก็ มันก็ไม่มีมันก็ไร้ค่านะครับ ข้อ3เนี่ยผลจากโควิด -19 นะครับทำให้สายการบินเนี่ยลดลงเพราะว่าอยู่กับบ้านเนาะ ก็ไม่เที่ยวกันนะครับ อัตราการซื้อเครื่องบินใหม่ลดลงอันนี้เป็นปัจจัยภายนอกนะครับ แล้วก็สงคราม รัสเซียยูเครนทำให้น้ำมันขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยภายนอกนะครับทางด้านสงคราม ทำให้คนใช้แท็กซี่เนี่ย นะครับ ลดลงอย่างมีสาระสำคัญนะครับ แท็กซี่ก็เกิดการด้อยค่านะครับเพราะว่าค่าน้ำมันมันแพงไงนะครับแก๊สมันก็แพงด้วยนะครับ อันนี้คือองค์ประกอบของ CGU เนาะก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดนะครับในการผลิตกระแสเงินสดได้นะครับ เขาบอกว่ามันจะมีอยู่อันนี้เขาทำมาอย่างนี้เนาะก็คือ เขาทำมา3อย่าง4อย่างเนาะก็จะมีที่ดินโรงงานอุปกรณ์ Goodwill Goodwill นี่จะเป็นอะไรที่คลาสสิกที่สุดนะครับ Goodwill นะครับ ก็เขาบอกว่ามี Book Value กับ RA นะ มูลค่าจากการขายนะครับ มูลค่าจากการขายเนี่ยเขาบอกว่าทุกสินทรัพย์เนี่ยถ้าจะขายเนี่ยนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ 3% อันนี้ต้องลบไป 3% มันเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ 800 ร้อยคูณ 3%ลบเท่ากับคิดมาสักตัวแล้วกันนี้ 776 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบข้างล่างเอานะครับ แล้วก็อันนี้นะครับกระแสเงินสดที่ได้รับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า value in use นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมัน 39 นะครับ ถ้าอันเนี้ยผมดูด้วยสายตานะ อันนี้คือ book value ใช่ไหมครับ เขาจะเอาไอ้ตรงนี้มูลค่า net selling price เนี่ย มันต้องลบ 3%ก่อนนะครับ แล้วก็มา diff กับ value in use อันนี้มันเท่ากันใช่ไหมยังไงลบ 3%มันก็น้อยกว่า เราก็จะใช้อะไรครับ ใช้ value in use เพราะว่ามันเยอะกว่า เราก็เอา book value เรา max ก่อนใช่ไหม max M I X M A X max ระหว่างไอ้3900เนี่ยลบอยู่ 3%กับ 3900 ซึ่งเราเอา 3900 อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ value in use นะครับ แล้วก็มาเทียบกับอะไรครับ book value book value มัน 4 4,400 ลบ 3,900 ยังไงก็ด้อยค่าอยู่ 500 นะครับ ด้อยค่าอยู่ 500เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราไปดู เห็นไหมครับ เราก็หานี่ไง ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ก็คือด้อยค่าอยู่ 500 อันนี้เขา net selling price กับ value in use ยังไง value in use มันก็เยอะกว่า เราก็ใช้ value in use นะครับ พอใช้ value in use เสร็จปุ๊บ เราก็มา diff กับ book value นะครับ กับ RA เนี่ย มันก็มาลบกันเนี่ย เราก็ต้องด้อยค่า 500 นะครับ พอเราด้อยค่า 500 นะครับ คือหลักๆอ่ะเขาให้ไปหัก อันนี้คือ key ของมันที่จะให้คะแนนเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้นะครับ ก็คือเขาให้ไปหักไอ้นี่ก่อนอ่ะ หัก goodwill อ่ะนะครับ goodwill เนี่ยมัน 200 มันก็เลยเหลืออยู่ 300 นะครับ ไอ้500เนี่ยมันต้องไปหัก goodwill ให้หมดก่อน แล้วพอเหลือ 300ปุ๊บมันต้องมาปันเข้าโรงงานกับอุปกรณ์กับอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ยมันมีอะไรมั่งอ่ะ ที่ดินโรงงานอุปกรณ์นะครับ ที่ดินโรงงานอุปกรณ์นะครับ แต่ที่ดินนะมันไม่ด้อยค่านะครับ เขาก็เลยปันเข้าโรงงานกับอุปกรณ์นะครับ แต่ปันยังไงก็ตามนะครับ ปันยังไงก็ตามจะต้องไม่เกินราคา book value นะครับเขาก็มาปันกันนะครับ ลบก่อนนะครับ300นะครับ300ก็คือตัวนี้นะครับ ปันส่วนให้โรงงานเนี่ยก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ก็คือไอ้ที่100นึงมันมาจากยังไงก็คือไอ้เราเอา1,200ไอ้1,200เนี่ยหาร3,600 มันได้อยู่ 33% เนาะคูณ300ก็ได้อยู่100นะครับเราก็มาปันนะครับออก100ของโรงงานนะครับมาเทียบกับ ไอ้ net selling price นะครับอันนี้ก็เอามาปัน200นะครับเอามาเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ goodwill หักออกก่อนนะครับ goodwill หักก่อน200เอาโรงงานหักออก100แล้วก็อุปกรณ์หักก่อน200รวมกันแล้วนะครับขาดทุนจากการด้อยค่า500แล้วก็มาลงคู่บัญชีนะครับ คู่บัญชีจะลงอย่างเงี้ยง่ายๆเลยนะครับ ข้อนี้ต้องทำแต้มได้นะครับเพื่อนๆข้อนี้ก็คือผลขาดทุนจากการด้อยค่าเนี่ย500เข้า PL นะครับ ตัวนี้เข้า PL เลยนะ แล้วก็ตั้งค่าเผื่อนะครับ3อัน ทำไมเราตั้งค่าเผื่อนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เหมือนกับรายการนะครับสมมุติว่าปีหน้ามันไม่ด้อยขึ้นมาถ้าเกิดว่า มันออกยากนะครับ ถ้าคณะกรรมการมาออกยากเนี่ยมันอาจจะให้กลับรายการนะครับ กลับรายการค่าเผื่อนะครับเราก็จะได้กลับได้ว่า มันบอกว่าปีที่2เนี่ยผลขาดทุนมันกลับรายการนะครับคือมันด้อยค่าลดลงแต่มันก็ไม่เกินบุ๊กกันแหละนะครับแต่มันด้อยค่าลดลงไงมันก็ต้องกลับรายการขึ้นไปนะครับ ข้อนี้ก็จะจบเรื่องของTAS 36นะครับค่าด้อยค่านะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการด้อยค่าเนาะ นะครับเป็นแบบง่ายนะไม่มีการกลับนะกลับรายการนะครับ นี่ครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ทางด้าน นักวิเคราะห์ผู้จัดการกองทุนนะครับทางด้านนักบัญชีนะครับ แล้วก็บัญชีภาษีอากรนะครับเดี๋ยวตั้มจะทำคลิปมาให้ เรื่อยๆนะครับมาแบ่งปันพูดคุยกันแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ